จอที่หลายๆคนเนี่ยเรียกได้ว่าเฉพาะสายใครที่ทำงานแบบกราฟิกตัดต่องานต่างๆนะครับต้องการภาพที่สีตรงเนี่ยคือจอที่เราจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือจอจากแบรนด์ Dell สวัสดีทุกคนครับวันนี้อยู่ช่อง BONMECOM2 นะฮะวันนี้ไม่ได้รีวิวคอมมารีวิวจอกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมา unbox จอที่หลายๆคนเนี่ยเรียกได้ว่าเฉพาะสายใครที่ทำงานแบบกราฟิกตัดต่องานต่างๆนะครับต้องการภาพที่สีตรงทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องเป็นจอแบรนด์นี้จอ Dell แต่ในปัจจุบันมันก็มีจอที่แบบมาใหม่ๆเยอะแยะมากมายเนาะแล้วก็สเปคเนี่ยค่อนข้างดีในแต่ละแบรนด์ในแต่ละอะไรสุดท้ายอ่ะสีตรงไม่ตรงอ่ะมันขึ้นอยู่ว่าเราเอาไปให้ตรงกับอะไรเราก็ต้อง calibrate จอด้วยถ้าไม่ calibrate สุดท้ายอ่ะถ้าไม่ใช้จอยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนะมันก็ยากที่สีมันจะตรงกันนะเนาะเนี่ยคือจอที่เราจะมารีวิวในวันนี้นั่นก็คือจอจากแบรนด์ Dell นะครับซึ่งพอพูดถึงแบรนด์ Dell เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นจอที่หลายคนคิดว่าโอ้โห มันแพงอ่าพอพูดถึงแบรนด์ Dell แพงแล้วก็จอที่วันนี้ที่เราจะมา unbox ให้ดูกันเนี่ยเป็นจอ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ยังไม่บอกราคาแล้วให้ทายราคากันมาสิว่าจอ Dell หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มันราคาเท่าไหร่อ่า อ่ะให้ทายประมาณสักเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตอนเปิดกล่องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเฉลยลองทายกันก่อนเดี๋ยวพอเอาตัวจริงออกมาให้ดูแล้วเดี๋ยวจะเฉลยว่าเครื่องนี้ราคาเท่าไหร่ปึ๊บนี่อย่างนี้นะหู มีอะไรบ้างอ่ะสายไฟอ่ะสายไฟ เอ ซี อ่ะเหมือนสายคอมเครื่องคอมเลยนะครับ มีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ โอ้น่าเสียดายนะ ได้ เอช ดี เอ็ม ไอ น่าเสียดาย อุ้ยอันนี้แบบได้เลยอันนี้อันนี้ได้เลย
ไม่ทำ
ฮะ
ตีเทนนิส
ตีก๊อต
<laughs> จบเลย
อ่ะมีขาอันนี้น่าจะเป็นขามันโอ้โหหนักมากแล้วก็มีฐานอู้ เหล็กทั้งดุ้นขาหนักมากปกติจะเป็นจอที่เรารีวิวกันไปปกติมันจะเป็นจอพลาสติกฐานจะเป็นพลาสติกแล้วดูอันนี้ อุ๊ย มันคืออะไรวะเนี่ยอ๋อมันเป็นเหล็กแต่ว่าตัว
ป้ายทะเบียน
ครอบพลาสติกอ่าฟิลอะไรนะป้ายทะเบียนรถ เอ่อถ้าดู texture หน้าตาอาจจะคล้ายๆอ่ะป้ายทะเบียนรถได้อ่าคิดไปแนวนั้นก็ได้แต่มันมันหนามันไม่ได้บางเหมือนป้ายทะเบียนรถมันหนาเลยมันหนาแบบเป็นเหล็กเป็นดุ้นๆนะครับแล้วก็มีข้อพลาสติกสีขาวเพื่อความสวยงามนะครับอ่านี่ก็จะเป็นฐานเขาแล้วก็มีเนี่ยคู่มือต่างๆซึ่งอันนี้ก็ใครจะดูก็ลองดูได้นะแต่เราไม่ดูเราแค่ unbox ให้เห็นกันเฉยๆว่ามีอะไรบ้างลักษณะ detail เป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูภาพกันด้วย อันนี้น่าจะเป็นครอบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งตรงนี้ครอบสายไฟอะไรอย่างงี้ป่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะอันนี้ไม่แน่ใจคือต้องบอกว่าตัวเนี้ยไม่ได้สปอนเซอร์อะไรอย่างไรซื้อเองนะครับเป็นจอที่ร้านเอาเข้ามาขายแล้วก็เออพอดีเราจะใช้จอเนี่ยมาไว้เป็นจอ test ด้วยเราก็เลย unbox เพื่อใช้งานเองหนึ่งตัวนะครับก็เลยถือโอกาสมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อใครที่กำลังมองหาจอจากแบรนด์ Dell สักตัวหนึ่งนะครับปึ๊บ อุ้ยอันนี้อีกหนึ่งชิ้นมันมีอะไรแปลกๆที่แบบจออื่นมันไม่มีอ่ะอ่ะนี่คืออะไรครับเนี่ยอ่ะ เหมือนกันเลยหนาๆหนักๆนะครับเป็นเหล็กนะครับสีขาวอย่างนี้อ่ะประมาณนี้ของแล้วก็เปิดออกมาอีกหนึ่งชั้นฟ้าบ
何？お前はもう死んでいる。
อุ้ย เย้ย อ่ะนี่คือจอของเรานะครับโอ้โหอยู่ในโฟม น้ำหนักก็แบบค่อนข้างหนักประมาณหนึ่งนะ นะครับของดีย่อมมีน้ำหนัก ของดีมีน้ำหนักเพราะถ่วงตะกั่วมาเยอะ อันนี้คือบอกขั้นตอนวิธีการแบบเอาจอออกมาด้วยนะปุ๊บเอาออกมาเนี่ยเราหาโต๊ะเรียบๆวางจอคว่ำลงไปแบบนี้ก่อนแล้วก็เปิดด้านหลังจอเขาอ่าอย่าเพิ่งเอาออกมาทั้งหมดนะเราก็มาใส่ขากับใส่ฐานให้เรียบร้อยก่อนเพื่อเราจะไปตั้งได้เลยนะครับโอ้โหอันนี้คือขาเขาดูดิมันยาวอ่ะ <laughs> แสดงว่าอ๋อ มันมีความพิเศษมันปรับได้ นี่แหละปั๊บปั๊บปังโอ้โหเฟี้ยวเลย อันเนี้ย น่าจะเป็นตัวฐานที่เอาไว้จับหลังจอมันจะ เอาเข้าไปอย่างนี้ นะแล้วก็มาหมุนตรงนี้ก่อนนี่หมุนให้กล้องเห็นด้วย มีอะไร <laughs> หมุนให้แน่นอึ๊บแล้วก็เอานี้ลงคืนแล้วก็เอานี้ไปซุปใหม่อีกรอบหนึ่งปั๊บแล้วก็อ่าล็อกเลยแค่นี้แล้วมาใส่ฐานนะฮะฐานนี่ก็แค่เอาซุปไปเหมือนกัน อย่างนี้ นี่ แล้วก็หมุนเหมือนกัน นี่แบบนี้เฮ้ยง่ายไหม เสร็จแล้วนะเนี่ยอันนี้คือหู ดีเกินนี่คืออะไรรู้ป่ะมันคือเอาไว้ครอบรูตรงเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาปิดให้ดูเอาเดี๋ยวขอเอาจอตั้งขึ้นก่อนเนี่ยเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จอเราอะก็คือพร้อมตั้งใช้งานแล้ว นี่ อู้ อ่ะด้านหน้าวานนี้แล้วก็ด้านหลังด้านหลังวานนี้ด้านหลังวานนี้ เห็นหน้าแล้วอยากเห็นหลังอู้เห็นหลังแล้วไม่อยากเห็นหน้าเลยทีนี้หลังโคตรสวยนะครับหลังสวยจริงคือถ้าใครที่เป็นโต๊ะคอมที่แบบหันหลังออกข้างนอกอ่ะหันหันหลังจอออกข้างนอกที่แบบคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วมันเห็นนะด้านหลังอ่ะมันเป็นหน้าเป็นตาให้ได้นะถ้าเราไม่ได้หันฝั่งนี้เข้ากำแพงอ่ะแล้วเราหันไปฝั่งที่แบบเอ้ยคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วมันเห็นนะเนี่ยมันเป็นหน้าเป็นตาให้ให้ได้เลยนะแล้วคือก็คือที่บอกไปตอนแรกว่าเราทายราคาไว้ที่เท่าไหร่ใช่ปะจอ Dell ตัวเนี้ยเป็นจอยี่สิบเจ็ดนิ้วนะครับ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ปรับได้นะครับปรับได้อย่างนี้ เอาขึ้น นี่ หรือว่าจะเอากลางๆกลางๆนี่อย่างนี้เลยได้เลย หมุนได้ไหมหมุนอ่ะเชื่อไหมแล้วว่าหมุนได้
เราได้สมาร์ทโฟนมานี่ครับ
อันนี้ยังไม่ได้บอกราคานะอันนี้ให้ทายกันก่อนให้ทายกันก่อน เชื่อไหมพี่แม่งโคตรอึ้งกับราคาเลยนะเว้ยเอาจริงๆนี่ ปึ๊บเดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้านหลัง นี่เป็นอย่างนี้ ปึ๊บมันหมุนนี่ปึ๊บหาหมุนกลับ อย่างนี้ หมุนได้สองทาง อ่ะเดี๋ยวตัดสลับอินเสิร์ตนะ ปึ๊บอย่างนี้โอ้โหโคตรเท่ แต่ก็คือถ้าถ้าเราจะหมุนเราก็ต้องปรับขึ้นมาก่อนนะเพราะว่าถ้าถ้าลงไปแล้วมันหมุนแล้วมันติดนะ ปกติใครที่เล่นเกมเราเนื้อว่าบางทีเราอยากให้จอมันมาใกล้ๆอ่ะ ใกล้ๆหน้าเราอ่ะนะครับก็คือเราจะให้มันลงไปต่ำๆใช่ไหมเนี่ยอยู่อย่างเงี้ย นึกออกปะ
ไกลเกิน
จริงๆ ใช่ไหม ใช่ไหมก๊อตก๊อตเล่นวาโลอย่างงี้ใช่ไหม
ของผมสูงอยู่ครับพี่บอลแต่ว่าใกล้หน้าใกล้จออยู่
ฮะ อ่าใช่ไหมคือเขาเล่นหน้าแบบอย่างนี้เลยจริง
จริงๆนุ่นต้องเช็คมันต้องโฟกัสมากๆเลย
ๆใช่ อันนี้เรื่องจริง อ่า คอมเมนต์มาได้ใครหน้าจุ่มจอขนาดนั้นลองคอมเมนต์มาได้หน้าจุ่มจอ เฮ้ยแต่ชอบอ่ะเนี่ยโอ้โห คือแบบ เกินเกินไปมากคือประเด็นถ้าราคามันแพงอ่ะจะไม่โหขนาดนี้นะแต่ประเด็นคืออ่าเฉลยเลยแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ดูจอนี้อยู่นะครับสำหรับ Dell ยี่สิบเจ็ด นิ้ว โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับตัวนี้ในราคาไม่ถึงหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับกับจอ Dell ตัวนี้คือมันเกินอะจริงๆเอาถ้าบอกว่าแบรนด์อื่นก็ก็เชื่อได้เนาะแต่วันนี้คือนี่คือ Dell ไงนี่คือ Dell นะครับสีขาวปรับระดับสูงต่ำนะครับแล้วก็ยังสามารถอย่างนี้หมุนได้แบบนี้เออแบบนี้เนี่ย หมุนแบบชิวๆเลยแล้วถ้าถ้าดูจากดีไซน์มีลำโพงด้วย ใช่ไหม คือเชื่อไหมว่า ไม่รู้สเปคอะไรของจอตัวนี้เลยคือเอาเพราะว่า ราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ได้จอ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์แล้วที่สำคัญแบรนด์ Dell ไม่ต้องคิดอะไรเลยเอาเลยแค่นั้นเลยนะครับคือถ้าไปดู โฟร์ เค ในท้องตลาดเนาะ โฟร์ เค หกสิบ เฮิร์ตซ์อ่ะก็ หกเจ็ด พันแล้ว แล้วที่เหลือ หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ขึ้นไปเป็นหมื่นนี่ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์รุ่นใหม่จากแบรนด์ Dell นี่พูดหลายรอบแล้วเนี่ยยังไม่ซื้อกันอีกเหรอ พูดเหมือนเป็นเจ้าของเลย เดี๋ยวมาดูพอร์ตเชื่อมต่อว่าเขาให้พอร์ตอะไรมาบ้างราคานี้ เอช ดี เอ็ม ไอ ช่องเดียวหรือเปล่าพี่โอ้โห มามาดูอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างช่องเขาเนี่ยส่วนของด้านข้างตรงนี้เนี่ยตรงด้านข้างตรงนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ เว้ย เอช ดี เอ็ม ไอ เขาเนี่ยช่องเดียวตรงนี้ช่องเดียวนะครับซึ่งมาหลบอยู่ แล้วก็มันจะมีฝาตรงนี้ปิดนี่ มันจะมีฝาครอบอย่างนี้เพื่อปิดช่องนี้นี่ปุ๊บแล้วก็ มันยังมีด้านล่างอีกนะครับ ในส่วนของด้านล่างเขาเนี่ย มันจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่องนะครับ ตรงนี้แล้วก็ DisplayPort หนึ่ง ช่อง เท่ากับว่ามันสามารถเชื่อมต่อได้ สาม พอร์ตนะครับ DisplayPort หนึ่ง แล้วก็มี เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สอง นะครับ เท่ากับรวมกันทั้งหมดเป็น สาม นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสาย power เอ ซี หมดแล้วมีแค่นี้ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างมุมตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มเปิดปิดนะครับ on off ตรงนี้นะครับ ปิดเปิด แล้วก็เป็นปุ่มยอดนิยมสำหรับมอนิเตอร์ในยุคนี้ก็คือเป็นปุ่ม Analog ปุ่มเดียวนี่นะ ซ้ายขวาบนล่างนะครับ กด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 นี้ก็คือคลิก คลิกหนึ่งทีเพื่อเข้าสู่เมนูนะครับ ซ้ายขวาบนล่างนะครับ สามารถกดทุกอย่างได้ผ่านปุ่มนี้ปุ่มเดียวในการเซตค่าเมนูของตัวมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองมาต่อภาพให้ดูกันด้วยว่าภาพมันจะเป็นยังไงครับ ตัวนี้เป็น ไอ พี เอส ด้วยปะ
เป็น ไอ พี เอส ค่ะ
ไอ พี เอสด้วย
มีลำโพงด้วย
อะไรนะ
มีลำโพง
มีลำโพง นี่เขา confirm มาแล้วมีลำโพงสองฝั่งนะครับ นี่เดี๋ยว insert ลำโพงให้ดู สองฝั่งนะครับ เสียงนี่ surround <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็คือพอฟังได้ คิดว่าแค่พอฟังได้ แต่เดี๋ยวมาฟังกันจริงๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาต่อจอให้ดู และนี่ก็คือภาพที่ได้สำหรับเกมที่เล่นอยู่ ตอนนี้ก็จะเป็น Forza Horizon ปรับ Extreme โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ จัดไปเต็มๆฮะ ก็คือภาพเนี่ย เอาจริงๆอ่ะทุกคนเนี่ย มันตอนนี้มันเห็นด้วยด้วยจอของแต่ละคนเนาะ มันเป็นภาพที่ถ่ายผ่านกล้อง อ่า เป็นภาพที่แบบเห็นผ่านจออะไรก็ไม่รู้อยู่ตอนนี้ที่ทุกคนกำลังดูอยู่ ซึ่งแต่ละคนดูก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่ อ่ะ ก็เป็นไงภาพเป็นไง
smooth มากครับพี่บอล
น่ะ คมชัด สีแบบลึกนะครับ สีแบบสีสดนะครับ คือจอภาพเนี่ยมันมีแบบ โฟร์ เค เหมือนกัน resolution ทุกอย่างสเปคเหมือนกันเนี่ย ลองเอามาเทียบกันได้เลยครับ มันจะเห็นความต่างอย่างชัดเจน แต่ต้องบอกว่านี่แหละคือจอที่ถูกต้อง สีสันสดใสคมกริบ ดำคือดำนะครับ ดำลึก สีคือแบบดีมาก อันนี้คือ standard เลยนะ ยังไม่ได้ปรับอะไรเลยทั้งสิ้น แล้วอีกหนึ่งอย่าง เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตรงนี้นะครับ เสียงที่ได้ยินอยู่เนี่ย ได้ยินเสียงรถไหม มันคือเสียงมาจากจอนะฮะ อันนี้ปรับอยู่ ยี่สิบ เดี๋ยวเพิ่มเสียงให้ฟัง
เสียงชัดมาก
เนี่ย นี่คือเสียงของจอ เสียงโคตรโหด ตอนแรกเปิดมาตกใจ ตกใจนึกว่าต่อลำโพงอยู่ เสียงจอครับทุกคน นี่คือเสียงลำโพงคู่ของจอจากแบรนด์ Dell นะครับ มันคือลำโพงแบบเหมือนเราต่อลำโพงแยกกันนึกออกปะมันคือลำโพงแบบนั้นเลยอ่ะที่เขามีมาให้อ่ะ มันคือลำโพงเหมือนลำโพง สองจุดหนึ่ง อ่ะนึกออกไหมเสียงลำโพง สองจุดหนึ่ง สามสี่ร้อยยังกากกว่านี้เลยเอาพูดตรงๆอ่ะ อันนี้คือลำโพง สองจุดหนึ่ง ที่แบบราคาหลักพันอ่ะอ่ะถ้าไปซื้อ สองสามร้อย มาต่อที่ลำโพงกระป๊อกกระแป๊กอ่ะอ่ะตัวน้อยๆอ่ะสองสามร้อยอ่ะเสียงนี่ดีกว่า เอาเรื่องจริงมาคุยกันนี่คือตามนี้นะครับ ซึ่งใครที่กำลังหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าใครรับราคาได้นะก็จะบอกว่ามันไม่ได้ถูก แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเฮ้ยมันคือ Dell มันคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มันคือ โฟร์ เค นะครับ มันคือ ไอ พี เอส นะ แล้วมันคือสีขาวปรับระดับสูงต่ำได้ มันหมุนได้นะ แล้วมันราคา เก้าพันเก้าร้อย ต้องบอกตรงว่ามันไม่ได้แพงเลยกับสิ่งที่ได้นะครับ ใครที่มีงบกำลังหาจออยู่ในงบหมื่นหนึ่งตอนนี้คือให้ที่หนึ่งเลย ถ้าลองจออื่นจออื่นอาจจะเป็นที่หนึ่งแทนก็ได้ อันนี้ไม่รู้อ่าแต่ว่าตอนนี้คือที่ลองคือมันแบบดีมากๆ คุ้มค่ามากๆนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับใครที่กำลังมองหาจอ โฟร์ เค สักตัวหนึ่งนะครับกำเงินไว้สักหมื่นหนึ่งถ้วนๆเนี่ยนะครับ จอตัวนี้ก็สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันคุ้มค่ามากๆนะครับ ใครที่จะซื้อก็ไม่ผิดหวังแน่นอนแล้วกันนะครับ อุ้ย อันนี้เพิ่งเห็นโดยโดยเมื่อกี้เลยนะ รู้ไหมคืออะไร นี่
อ่าหมุนจอได้
โอ้ เกินไป เกินไปลูกพี่ โอ้โห ดูดิ หมุนซ้ายขวาอย่างนี้ได้เลยครับ ก็ประมาณนี้สำหรับจอ Dell นะครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ใครที่จะสั่งซื้อกับร้าน BONMECOM ทู ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ใครที่สนใจสั่งซื้อคอมประกอบอ่าบวกจอไปด้วยนะฮะ ก็ได้รับชุดของแถมไปอีกนะ ก็สามารถกดตัวเลือกจอมอนิเตอร์เป็นตัว Dell ตัวนี้มาได้ด้วยนะครับ สินค้ามีสต็อกพร้อมจำหน่ายเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน BONMECOM ทู ไว้ด้วย วันนี้ลากันไปก่อนครับ กับจอมอนิเตอร์ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว จากแบรนด์ Dell เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ กับบอนมีคอมทู จัดให้ผม